ใช้แอร์ยังไงให้ค่าไฟไม่พุ่ง ร้อนเบอร์นี้หลายคนคงอยากเปิดแอร์แบบ non-stop แต่ก็เกรงใจบิลค่าไฟที่อาจจะเดือดยิ่งกว่า ฮูเลยหาวิธีเปิดแอร์แบบประหยัดค่าไฟมาให้ค่ะ วิธีแรกคือ ระบายอากาศก่อนเปิดแอร์ โดยเปิดประตู หน้าต่างห้อง และเปิดพัดลมเพื่อระบายความร้อนที่สะสมอยู่ในห้อง วิธีนี้นอกจากจะเพิ่มอากาศให้หมุนเวียนในห้องแล้ว ยังทำให้ห้องเย็นเร็วขึ้น แอร์ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป และเมื่อจะเปิดแอร์ก็ต้องปิดห้องให้สนิทค่ะ ทั้งประตูหน้าต่างทุกบาน รวมถึงสำรวจดูว่าห้องมีช่องให้แอร์เล็ดลอดหรือเปล่า ถ้ามีก็ทำการปิดรูซะค่ะ เพราะแอร์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อรักษาความเย็นให้คงที่ และควรปิดม่านเพื่อกันแสงแดดส่องเข้ามาภายในห้องด้วยนะคะ เปิดแอร์และพัดลมค่ะ โดยเปิดแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา เพราะหากเปิดแอร์ที่อุณหภูมิต่ำๆก็จะกินไฟมาก โดยให้เปิดพัดลมช่วยเพื่อเพิ่มความเย็นสบาย และเพิ่มการเคลื่อนที่ของอากาศภายในห้อง ทำให้ห้องเย็นเร็วขึ้น วิธีนี้ช่วยให้ประหยัดค่าไฟได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ปิดปิดเปิดเปิดแอร์นะคะ เพราะช่วงที่แอร์ทำงานและกินไฟหนักที่สุดก็คือช่วงเริ่มเปิดแอร์ ดังนั้นการเปิดแอร์อย่างต่อเนื่องดีกว่าการเปิดเปิดปิดปิดค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วก็ควรปิดแอร์ด้วยนะคะ และควรตั้งเวลาปิดแอร์ด้วยค่ะ อาจตั้งเวลาปิดแอร์ช่วงกลางคืนที่อากาศเย็นลงแล้ว และใช้แค่พัดลม หรืออย่างน้อยก็ตั้งเวลาปิดแอร์ก่อนที่เราจะเลิกใช้ห้องนั้น หนึ่ง ชั่วโมง เพราะความเย็นจะยังคงอยู่ในห้องหลังปิดแอร์ไปแล้วอีกราว สามสิบถึงหกสิบ นาที หมั่นล้างแอร์ โดยถอดแผ่นกรองอากาศออกมาล้างทุก หนึ่งถึงสอง เดือน หรืออย่างน้อยปีละ สอง ครั้ง และล้างแอร์ทุก หก เดือน เพื่อกำจัดฝุ่นและสิ่งสกปรกสะสม ป้องกันไม่ให้แอร์ทำงานหนักและกินไฟเกินควร ไม่ทำให้ห้องแอร์ร้อนและชื้น เพราะการทำงานของแอร์จะใช้พลังงานในการลดอุณหภูมิห้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการกำจัดความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงควรเลี่ยงการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องแอร์ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อน เช่นเตารีด เตาอบ และไม่ควรวางตู้เลี้ยงปลา ต้นไม้ หรือตากผ้าในห้องแอร์ เพื่อไม่ให้แอร์ต้องทำงานหนัก เพื่อกำจัดความชื้น และในวันที่ฝนตกก็ควรเปิดโหมดลดความชื้นหรือ Dry Mode ด้วยนะคะ เพราะจะช่วยให้แอร์ทำงานน้อยลง ลดความร้อนจากผนังห้องด้วยตู้ โดยการนำตู้เสื้อผ้าหรือตู้ใบใหญ่วางติดผนังห้องฝั่งที่แดดส่อง เพื่อช่วยลดความร้อนที่แผ่ออกมาจากผนังห้องค่ะ หากแอร์ที่ใช้อยู่มีอายุ สิบถึงสิบห้า ปีขึ้นไป ก็อาจจะมีความเสื่อมตามอายุการใช้งาน ซึ่งทำให้แอร์ใช้พลังงานในการทำความเย็นมากกว่าปกติค่ะ จึงอาจจะต้องทำการเปลี่ยนแอร์เป็นเครื่องใหม่ ถ้าเปลี่ยนก็แนะนำเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะคะ เพราะประหยัดไฟมากกว่า ที่สำคัญควรเลือกค่า บี ที ยู ของแอร์ให้เหมาะสมกับขนาดของห้องด้วย หากเลือกค่า บี ที ยู ที่สูงเกินไปก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์ตัดบ่อย ประสิทธิภาพในการทำงานของแอร์ก็จะลดลงค่ะ แต่หากเลือกค่า บี ที ยู ต่ำเกินไป ก็จะทำให้ห้องเย็นช้า แอร์ทำงานหนัก กินไฟแล้วก็เสียเร็วค่ะ และควรเลือกรุ่นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ติดดาว ยิ่งติดดาวมากก็ยิ่งประหยัดไฟค่ะ ส่วนที่วางคอมเพรสเซอร์ก็ควรเป็นพื้นที่ที่อากาศถ่ายเท อยู่ในร่ม ไม่โดนแดดและฝนโดยตรง และควรยกสูงเหนือพื้นเพื่อให้คอมเพรสเซอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอให้เย็นสบาย ค่าไฟไม่ช็อตฟีลนะคะ